อาหารมีผลต่ออวัยวะภายในร่างกาย เพราะว่าอาหารเป็นองค์ประกอบของสารอาหารที่สำคัญในร่างกาย แต่ถ้ารับประทานอาหารไม่เหมาะสม ก็สามารถทำลาย 5 อวัยวะสำคัญของร่างกายได้ค่ะ สำหรับอวัยวะแรกสมอง อาหารที่ทำลายสมองได้แก่ อาหารไขมันอิ่มตัวสูงอย่างเช่น ไขมันจากสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมัน เนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ พวกกะทิ พวกน้ำมันปาล์มต่างๆ เนย มาการีน พวกนี้ก็จะมีไขมันอิ่มตัวที่สูง จะทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ประสาทของเรา แล้วก็ไปขัดขวางการสร้างโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของเซลล์ประสาท ทำให้กระทบต่อกระบวนการเรียนรู้และความทรงจำของสมองของเราได้ค่ะ อาหารกลุ่มที่ทำลายหัวใจก็คืออาหารกลุ่มที่มีไขมันอิ่มตัวสูง ก็จะทำให้มีไขมันอุดตันตามหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ แล้วกลุ่มที่มีโซเดียมสูง ก็ได้แก่พวกเครื่องปรุงต่างๆ ของหมักดองต่างๆ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีโซเดียมสูง ก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง และทำให้เกิดน้ำคั่งในร่างกายมาก ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้นค่ะ อาหารที่จะไปทำลายไตได้ก็คืออาหารที่มีโซเดียมสูงเพราะว่าโซเดียมจะทำให้เพิ่มระดับความดันโลหิตสูงทำให้หลอดเลือดเนี่ยถูกทำลายได้ ซึ่งหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตถูกทำลายก็ทำให้ไตทำงานบกพร่องได้ค่ะ ก็คือพวกกลุ่มขนมกรุบกรอบต่างๆ ก็จะเป็นแหล่งที่มีโซเดียมค่อนข้างมาก แล้วเราก็จะรับได้ในปริมาณที่เยอะ แล้วก็พวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆ ที่แช่แข็งที่เอามาอุ่นแล้วรับประทานได้เลย ดังนั้นการเลือกอาหารที่เหมาะสมก็สามารถลดโซเดียมได้ อย่างเช่นเมนูที่เราเลือกก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเมนูที่มีน้ำจิ้มหรือมีราดอะไรที่มีแหล่งของโซเดียมที่เยอะรวมถึงพวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆ เพราะว่าอาหารสำเร็จรูปทุกอย่างเนี่ยจะมีปริมาณโซเดียมมากกว่าอาหารปกติค่อนข้างมากอยู่แล้วค่ะ สำหรับอวัยวะที่สำคัญต่อมาคือตับ ตับถือว่าเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา แล้วก็เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆกับร่างกายของเรา อาหารที่ทำลายตับก็คืออาหารที่มีพลังงานสูง มีน้ำตาลเยอะ มีไขมันสูง แล้วก็พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ สำหรับอาหารพลังงานสูง ถ้าให้เรานึกภาพง่ายๆ คือพวกอาหารจานด่วนแบบตะวันตก ที่จะมีทั้งไขมัน มีแป้งเยอะ มีน้ำตาลเยอะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีพลังงานที่ค่อนข้างเยอะ สำหรับโรคตับแข็งหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าต้องเป็นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นหรือเปล่าที่จะเป็นโรคตับแข็งได้ ในปัจจุบันพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งเกิดจากการได้รับอาหารพลังงานสูง ไขมัน น้ำตาลที่มากเกินไป ตรงนี้ก็ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมที่ตับ เมื่อตับมีไขมันสะสมในปริมาณมาก ก็จะเกิดการอักเสบภายในร่างกายภายในตับ ทำให้เกิดตับอักเสบ แล้วก็ตับแข็งตามมาได้ค่ะ ลำไส้มีส่วนสำคัญในการย่อยและดูดซึมสารอาหาร และมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างภูมิต้านทานของเราด้วย ดังนั้นอาหารอะไรที่จะไปทำลายลำไส้ของเรา ง่ายๆเลย อาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันอิ่มตัวสูง แล้วก็โซเดียมสูง แล้วก็อาหารที่มีใยอาหารที่ต่ำเกินไป ตรงนี้ทำให้ทำลายในเรื่องของความสมดุลของจุลินทรีย์สุขภาพในระบบทางเดินอาหารของเรา ดังนั้นก็จะมีหลายๆคนมองว่าเอ๊ะถ้าเราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีการเสริมจุลินทรีย์สุขภาพ อย่างเช่นเครื่องดื่ม นมเปรี้ยวต่างๆ หรือโยเกิร์ตต่างๆ ที่มีการใส่จุลินทรีย์สุขภาพเข้าไป จะดีต่อระบบลำไส้ของเราหรือเปล่า จริงๆแล้วมีการศึกษาเขาพบว่าก็มีประโยชน์ต่อระบบลำไส้ของเรานะคะ เพราะว่าเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้ระบบทางเดินอาหารของเรา แต่ก็มีข้อแนะนำในการเลือกรับประทาน เพราะว่าพวกเครื่องดื่มไม่ว่าจะนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกในกลุ่มที่มีน้ำตาลสูง ก็แทนที่จะได้จุลินทรีย์ที่ดีอย่างเดียว แล้วเนี่ยเราจะได้ปริมาณน้ำตาลที่มากเกินไป ซึ่งก็จะทำให้ทำลายสมดุลแบคทีเรียที่ดีในระบบลำไส้ของเราได้ค่ะสำหรับสุดท้ายใครที่ฟังแล้วรู้สึกเครียดก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพียงแค่เราเริ่มลดสิ่งที่ทำอันตรายต่ออวัยวะภายในร่างกาย แล้วเพิ่มสิ่งที่ดีต่อสุขภาพเข้ามา ยกตัวอย่างเช่น เราเพิ่มผักหรือผลไม้ในมื้ออาหารในแต่ละมื้อ แล้วก็ลดทอนในส่วนของพวกเนื้อสัตว์แปรรูป แล้วก็พวกอาหารมันๆทอดๆในแต่ละวันลง เพียงเท่านี้เราก็สามารถจะบริโภคอาหารที่ให้ทั้งความสุข แล้วก็ให้ทั้งสุขภาพที่ดีกับเราแล้วค่ะ